ว่าเฮ้ยตอนที่เราเดินผ่านห้องนาฏศิลป์น่ะมึงได้ยินเสียงดนตรีไหมเพื่อนผมอีกคนมันก็บอกว่าได้ยินครับ เออได้ยินเหมือนกันอ่ะแสดงว่ากูหูไม่แว่วแล้วคือแบบได้ยินสองคนแสดงว่าหูไม่แว่วแล้วแต่ว่าไอ้ญาติของผมอ่ะมันบอกว่ามันไม่ได้ยินครับเออมันบอกว่าเอ้ยกูไม่ได้ยินอะไรเลยนะเฮโยก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอ็คสมชื่อครับ ก็กราบสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆอีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีน้องๆทาง TikTok ด้วยนะครับถ้าเข้ามารับชมช่องพี่เจ๊ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กันในเรื่องเล่าอีกตามเคยนะครับก็เรื่องเล่าในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเล่าหลอนๆก็ตอนที่สมัยพี่ยังเป็นเด็กอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเอ่ออันพอสมควรและที่เราจะมาเล่าเรื่องหลอนกันนะครับคือพี่เนี่ยเวลาที่จะเล่าเรื่องผีเรื่องหลอนเนี่ยแม่งก็ต้องรอให้เวลามันเหมาะสมด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเล่าแล้วได้อารมณ์ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วครับก็จริงๆแล้วนะครับเรื่องเนี้ยพี่จะเล่าตั้งนานแล้วแต่ว่ากูกักครับ <laughs> กูกักเอาไว้กูยังไม่เล่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดคอนเทนต์ครับเออพี่ก็เลยกักเอาไว้ก็เหตุการณ์ในตอนนั้นใช่ไหมครับพี่ก็ได้ไปเล่นประทัดครับในโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเออมันก็เป็นโรงเรียนวัดอะนั่นแหละแล้วคราวนี้ครับระหว่างที่พี่จะกลับบ้านครับพี่ดันไปได้ยินเสียงดนตรีครับเสียงดนตรีไทยครับอยู่ในห้องห้องหนึ่งก็เดี๋ยวเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับก็ก่อนที่จะไปฟังนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ในการทำคลิปเล่าเรื่องด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับก็เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงครับไปรับฟังรับชมกันเลยแล้วกันนะครับยาฮู อ่ะพี่ต้องขอย้อนเวลากลับไปอีกตามเคยนะครับก็ย้อนไปนานพอสมควรนะครับในสมัยตอนที่ผมได้อยู่บ้านเก่าครับซึ่งตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาปิดเทอมครับแล้วผมก็เวลาปิดเทอมก็ไม่ได้ทำอะไรครับก็ไม่ได้เรียนพิเศษแล้วก็ส่วนมากก็จะอยู่แต่ในร้านเกมแล้วก็เล่นกับพวกเพื่อนๆพวกเด็กแถวบ้านครับอ่ะแล้วเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าก็คือเหตุการณ์ในวันนั้นใช่ไหมครับมันจะมีญาติผมอยู่หนึ่งคนไอเนี้ยมันเป็นเออเขาเรียกว่าลูกพี่ลูกน้องครับเออคือมันอายุเยอะกว่าผมแล้วก็เพื่อนผมอีกหนึ่งคนรวมกันเป็นสามคนอ่ะแล้วคราวเนี้ยไอญาติผมอ่ะมันก็ได้ชวนผมไปเล่นครับที่โรงเรียนที่ผมเคยไปเล่นประจำแล้วที่อยู่ข้างร้านเกมแต่ว่าผมบอกมันว่าเฮ้ยถ้าไปโรงเรียนนั้นอ่ะกูไม่ไปเพราะว่าโรงเรียนนั้นอ่ะมันมีคนรู้จักแม่ผมเยอะครับเออซึ่งถ้ามุดกูไปเล่นประทัดที่โรงเรียนนั้นอ่ะคนเห็นปุ๊บเขาไปฟ้องแม่กูกูโดนตีครับแล้วคราวเนี้ยผมก็บอกญาติผมแล้วก็เพื่อนผมบอกว่าให้ไปเล่นอีกโรงเรียนนึงซึ่งไอโรงเรียนนั้นมันก็แบบอยู่ห่างจากบ้านผมก็ไม่ไกลมากหรอกแต่ว่ามันต้องข้ามสี่แยกไปครับซึ่งมันอันตรายครับแม่ผมเขาก็ไม่ค่อยให้ไปครับโรงเรียนนั้นเออผมกับญาติก็ได้แอบไปแล้วก็เพื่อนผมอีกหนึ่งคนรวมกันเป็นสามคนนะได้ไปเล่นประทัดที่โรงเรียนนั้นอ่ะแล้วพอนี้พอผมไปถึงที่โรงเรียนใช่ปะแต่ว่าตรงที่ผมเล่นอ่ะก็อยู่ห่างจากวัดพอสมควรนะซึ่งตอนนั้นที่ผมไปเล่นมันจะมีเป็นเออสนามบอลครับสนามบอลแล้วมันก็จะมีเป็นอาคารไม้อยู่ข้างหลังสนามบอลเป็นอาคารไม้เก่าๆเลยซึ่งอาคารนั้นอ่ะมันเป็นอาคารของเออพวกดุริยางค์แล้วก็พวกเออนาฏศิลป์ดนตรีไทยอะไรพวกเนี้ยเอออาคารนั้นจะเป็นอาคารเก่าแบบเก่ากึกเลยตอนนั้นอ่ะผมก็ได้ไปเล่นตรงนั้นครับซึ่งมันมันล่มไงมันจะมีต้นไม้แล้วที่มันก็จะล่มครับผมก็ได้ไปเล่นนะตรงนั้นแล้วมันไม่ได้ไปรบกวนคนอื่นนะมันจะเงียบครับตอนนั้นก็ได้แบบจุดประทัดมันก็จะมีแบบใจแอนแปลว่าไอ้ลูกแดงๆอะแล้วก็พวกวิดปั้งที่ไว้ปักดินแล้วก็พุ่งขึ้นไปข้างบนแล้วก็ผีเสื้อแล้วมันก็จะมีไอ้เนี้ยลูกบอลไอ้ลูกบอลเนี่ยไอ้ลูกดังๆนะไอ้เนี้ยมันอันตรายนะไอ้ลูกเนี้ยอย่าไปเล่นนะแล้วผมก็ได้เล่นไปเรื่อยๆครับจนมันก็ใกล้จะหมดแล้วซึ่งตอนนั้นนะผมก็บอกว่าผมอะไม่กล้าเล่นเว้ยคือแบบเราไปเราไปจริงนะแต่ว่าเราแบบไม่ได้คนจุดไม่ได้คนปา เราแค่แบบไปยืนดูเฉยๆครับซึ่งตอนนั้นกูกลัวครับซึ่งแบบไม่กล้าเล่นนะกลัวมือแหกครับเออเคยเห็นข่าวอะไรเงี้ยแล้วแม่ผมก็เคยบอกมาครับว่าอย่าไปเล่นนะประทัดเลยมันอันตรายเดี๋ยวมือมือจะขาดนิ้วขาดอะไรอย่างนี้ซึ่งนั้นผมก็กลัวครับแต่ด้วยความที่เป็นเด็กนะกูก็อยากรู้อยากลองไงก็เลยมาเล่นครับแล้วคนนี้ไอ้ญาติผมครับมันก็เหลือไม่เยอะแหละมันก็ลองให้ผมจุดครับซึ่งตอนนั้นกูก็จุดไม่เป็นอีกคือกูใช้ไฟแช็กไม่เป็นอีกมันก็บอกอ่ะนั้นมึงถือแล้วเดี๋ยวมันจุดให้แต่ว่าพอจุดเสร็จแล้วปุ๊บต้องรีบปานะตอนนั้นก็ใจก็กล้าๆกลัวๆนะก็อ่ะลองดูแล้วกันผมก็ถือครับพอมันจุดเสร็จปุ๊บมันพูดเฮ้ยโยนโยนผมก็ตกใจครับผมก็ปุ๊บโยนไปมั่วๆแต่พอจังหวะที่ผมโยนมั่วๆนั่นนะผมเสือกโยนไปปุ๊บโยนไปเงี้ยตกใจโยนสรุปแม่งมันไปเข้าห้องนาฏศิลป์ครับเออห้องดนตรีไทยอ่ะมันไปเข้าห้องนั้นครับแล้วมันก็ดังโป้ง ชิบหายแล้วตอนนั้นว่าอุ้ยชิบหายแล้วแอ็คไอ้เหี้ยมึงโยนเข้าไปในในห้องนะแล้วพวกเพื่อนมันก็ด่าผมครับว่าทำไมมึงไม่ปาไปตรงสนามปาไปข้างหน้ากูตกใจผมตกใจกูก็โยนมั่วอย่างเงี้ยมึงเข้าใจไหม <laughs> เออผมก็โยนมั่วสะบัดโยนไปข้างหลังครับสรุปแม่งไปเข้าห้องนาฏศิลป์มันก็ดังโป๊ะขึ้นมาผมก็ได้ไปเดินดูกับเพื่อนว่าเฮ้ยมันมีคนอยู่ป่าวะก็ไปดูเอ้ยไม่มีแล้วห้องมันก็ล็อกเออมันล็อกอยู่ข้างหน้าไงมันก็เออรอดไปก็ไม่มีใครอยู่แล้วพอคราวนี้ผมก็ได้เล่นแม่งจนหมดแล้วก็กำลังจะกลับผมขอบอกเลยว่าไอ้สองคนเนี้ยมันเป็นบุคคลที่พิเรนครับมันโคตรพิเรนนะเออคือแบบซึ่งโรงเรียนนั้นอ่ะมันจะมีบอเตาครับแล้วเขาได้ไอ้พวกเพื่อนผมอ่ะแม่งมันก็บอกว่าเฮ้ยเอาประทัดแม่งไปโยนในบอเตาดีกว่าไอ้ชิบหายเหี้ยโคตรเลวเลยเออห้ามไปทำนะครับเป็นการทารุณกรรมสัตว์แล้วผมก็ได้เดินไปที่บอเตาครับแล้วซึ่งบอเตามันก็จะมีเป็นแบบเป็นแพใช่ป่ะเออเอาไว้ให้ให้เตามามาอยู่บนบกอ่ะมันจะมีแพไม้อยู่เป็นแพเป็นแพไม้ไผ่อ่ะคราวเนี้ยเพื่อนผมแม่งมันก็บอกว่ามันจะเอาประทัดอ่ะโยนลงไปบนในแพไอ้เหี้ยให้โดนเต่ากูแบบโอ้โหแม่งโคตรเลวเลยมันกำลังจะจุดเลยเชื่อแม่กำลังจะจุดแล้วก็กำลังโยนนะแต่แม่งดีนะมีพระมาเห็นก่อนพระมาเห็นแล้วเขาก็ด่าครับพระเขาก็ด่าเลยบอกเฮ้ยพวกเอ็งทำอะไรกันนะเฮ้ยมึงจะจุดประทัดลงบ่อเลยเฮ้ยมึงทำงี้ไม่ได้นะไปเลยไปเลยไปเล่นที่อื่นเขาก็ด่าครับส่วนแล้วมึงเด็กที่ไหนเนี่ยมาเล่นในนี้ผมก็ชิบหายครับเดินกลับไปเล่นประทัดตรงเดิมแล้วผมก็เล่นประทัดไปจนมันถึงช่วงเย็นครับซึ่งมันเป็นเวลาที่ผมต้องกลับบ้านและไม่งั้นเดี๋ยวโดนแม่ตีครับมันก็เริ่มเย็นแล้วตอนนั้นผมก็ได้ทำการเดินกลับประตูแรกไอ้ประตูที่ตรงอยู่ข้างบอเตาอะแต่ว่าประตูปิดครับเออซึ่งตอนนั้นมันปิดเร็วผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงปิดเร็วนะปกติมันยังไม่ปิดนะแล้วคราวนี้ผมก็เดินกลับไปอีกประตูนึงเป็นประตูที่สองแต่ว่าระหว่างทางที่ผมกลับอะมันก็จะผ่านห้องนาฏศิลป์นั่นถูกปะเออก็คือมันอยู่ข้างกับประตูมันอยู่หน้าโรงเรียนเลยผมก็เดินไปแล้วผมก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยครับซึ่งตอนนั้นนะผมได้ยินแล้วนะแต่ว่าผมไม่ได้บอกใครนะผมยัง <laughs> ผมยังไม่ได้บอกนะคือตอนนั้นกูได้ยินแล้วผมก็เดินเดินกลับกำลังจะกลับบ้านพอคราวนี้ผมก็พูดขึ้นมาคือแบบมันสงสัยอะสงสัยในใจอะเออคือแบบไอ้เหี้ยมันจะดังได้ไงวะระหว่างทางที่ผมเดินกลับบ้านผมก็คิดนะว่า แม่งห้องก็ล็อก แล้วเสียงมันจะมาจากไหนวะแล้วช่วงนี้มันก็เป็นปิดเทอมใครจะมาเล่นดนตรีวะแล้วก็ระหว่างทางที่ผมเดินผมก็ได้พูดขึ้นมาครับถามเพื่อนผมว่าเฮ้ยตอนที่เราเดินผ่านห้องนาฏศิลป์อะมึงได้ยินเสียงดนตรีไหมเพื่อนผมอีกคนมันก็บอกว่าได้ยินครับ เออได้ยินเหมือนกันอ่ะแสดงว่ากูหูไม่แว่วแล้วคือแบบได้ยินสองคนแสดงว่าหูไม่แว่วแล้วแต่ว่าไอ้ญาติของผมอ่ะมันบอกว่ามันไม่ได้ยินครับเออมันบอกว่าเอ้ยกูไม่ได้ยินอะไรเลยนะระหว่างเดินทางมันก็เงียบกริบไม่มีได้ยินอะไรเลยก็ปกติผมก็บอกว่ากูสองคนยังได้ยินเลยทำไมมึงจะไม่ได้ยินอ้าวคราวนี้ก็ชิบหายแล้วก็เลยเถียงกันครับว่าเฮ้ยได้ยินจริงๆได้ยินจริงๆซึ่งไอ้เสียงดนตรีไทยเนี่ยถ้าแบบมันเป็นเวลาปกติอ่ะคือมันจะไม่น่ากลัวเลยนะแล้วผมแบบเป็นคนที่แบบโคตรกลัวกลัวแบบพวกผีนางรำกลัวเสียงดนตรีไทยชิบหายเลยเสียงระนงระนาดนี่กลัวจัดเออซึ่งพวกเองก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าของพวกเนี้ยเขามีครูถูกไหมพวกดนเอ่อพวกเครื่องดนตรีอะเขาจะมีครูเออผมอะโคตรกลัวเลยเวลาผมเห็นเพื่อนซ้อมดนตรีไทยเงี้ยคือแบบต้องไหว้อะไรอย่างงี้ใช่ปะเออแล้วคือแบบแม่งโคตรกลัวเออคือแบบถ้าเป็นเวลาปกติอะคือมันก็จะไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะแต่ว่าอันนี้แม่งตอนนั้นที่ผมไปดูห้องแม่งก็ล็อกเออใครจะมาเล่นดนตรีอยู่ในห้องวะคราวนี้ไอ้ญาติผมครับมันก็แบบซึ่งไอ้เหี้ยมันก็เป็นคนพิเรนอยู่แล้วอะเออมันก็แบบมึงบอกได้ยินแต่กูไม่ได้ยินคือแบบมันต้องพิสูจน์ไงมันต้องแบบมันอยากรู้ว่าไอ้เหี้ยทำไมเสียงมันคือเสียงอะไรทำไมพวกกูได้ยินอย่างเงี้ยมันก็เลยพาผมครับปรับไปดูใหม่ไอ้ชิบหาย <laughs> ผมก็อ่ะไปดูผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเสียงมันมาจากไหนวะพอไปถึงที่ห้องปุ๊บ คราวนี้ห้องไม่ได้ล็อกแล้วเมื่อมีคนมาเปิดเออซึ่งตอนนั้นผมก็คิดแล้วว่าเออสงสัย มีคนอาจจะเข้าไปในห้องแล้วอาจจะเปิดเทปหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอยู่ๆมึงจะไปเปิดประตูก็ไม่ใช่เรื่องเปล่าวะจริงไหมเออซึ่งห้องมันไม่ล็อกก็จริงแต่ว่ามึงจะไปเปิดเงี้ยก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยถ้าเปิดไปปุ๊บแล้วแบบมีคนอยู่เงี้ยมันก็ชิบหายอีกผมก็ได้ทำการส่องครับซึ่งไอ้ญาติผมอ่ะมันจะส่องตรงซอกบานประตูครับไอ้ตรงซอกระหว่างกลางประตูระหว่างเปิดเห็นไหมมันจะเป็นประตูไม้ครับมันก็ไปส่องครับ ส่องดูส่องรูอะส่วนผมกับเพื่อนก็แม่งส่องดูข้างใต้ครับข้างใต้แบบเขาเรียกว่าอะไรวะข้างใต้ข้างใต้ประตูอะเออมันจะมีร่องไม้อยู่ผมก็ก้มครับแล้วก็ดูอยู่เงี้ยเออดูครับแต่ว่าผมก็ไม่เห็นอะไรแต่ว่าไอ้ญาติผมอะมันบอกว่าเฮ้ยผีหลอกผีหลอกมันก็วิ่งครับไอ้เหี้ยวิ่งไปเลยครับวิ่งแบบวิ่งทิ้งพวกกูเลยอะแล้วพวกกูก็งงแล้วก็วิ่งตามมันไปครับพอผมวิ่งตามไปผมก็เฮ้ยมีอะไรมีอะไรบอกไอ้เหี้ยผีหลอกผีหลอกมันก็ทำหน้าแบบตื่นผีหลอกมันก็แบบไอ้เหี้ยรีบวิ่งกลับบ้านเลยนะผมก็เอาชิบหายแล้ววิ่งตามมันไปครับพอผมวิ่งตามไปถึงบ้านปุ๊บคราวนี้ผมก็ถามเฮ้ยมีอะไรมันก็บอกมันก็พูดอยู่นั่นแหละครับผีหลอกผีหลอกผีหลอกแต่ซึ่งผมกับเพื่อนอะไม่เห็นครับว่ามันมีอะไรวะผมก็ถามมึงเห็นไหมผมว่าไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลยนะเห็นเป็นห้องมืดๆห้องห้องมืดตึ๊บเลยไอ้มันก็พูดอยู่นั่นแหละครับว่าผีหลอกผีหลอกกูถามเฮ้ยมึงใจเย็นใจเย็นผีหลอกผีหลอกผีหลอกผมก็ถามว่าเฮ้ยมึงเจออะไรมึงเจออะไรมันบอกว่ามันเจอผู้ชายครับยืนหันหลังแล้วก็ก้มหน้าอยู่เงี้ยซึ่งตอนนั้นผมก็ไอ้เหี้ยแล้วมันมันเป็นห้องมืดมึงจะเห็นได้ไงวะผมก็สงสัยว่าเออมึงมึงจะเห็นได้ไงวะมึงโกหกหรือเปล่าอืมซึ่งมันชอบกวนส้นตีนอยู่ด้วยไอ้ญาติผมคนเนี้ยตอนแรกผมก็ไม่ได้เชื่อครับไม่ได้เชื่ออะไรมันวันต่อมาครับผมสามคนนะเหมือนเดิมก็ได้ไปถามยามครับไปถามว่าลุงยามครับเออเมื่อวานเนี่ยมีใครแบบมาห้องนาฏศิลป์นี่ไหมเขาบอกว่าไม่มีเลยนะเมื่อวานมันปิดเทอมใครจะเข้ามาแล้วผมก็ถามว่าแล้วห้องอ่ะเออมันล็อกอ่ะอย่างเงี้ยมีคนมาเปิดไหมเมื่อวาน ลุงยามเขาก็บอกไม่มีครับไม่มีใครมาเปิดเออห้องมันก็ล็อกปิดเทอมมันก็ล็อกใครจะมาเปิดเออแล้วซึ่งตอนนั้นกูเห็นไอ้เหี้ยห้องมันก็แม่งไม่ได้ล็อกนี่หว่าตอนแรกอะตอนแรกที่ผมเล่นประทัดอยู่อะผมก็เห็นใช่ปะว่าห้องมันล็อกเออแต่ว่าระหว่างตอนที่ผมกลับบ้านอะห้องมันไม่ล็อกแล้วแต่ว่าลุงยามเขาก็ย้ำอยู่นั่นนะครับว่าห้องมันล็อกมันไม่มีใครอยู่ข้างในแล้วคราวเนี้ยไอ้ญาติผมอะมันก็บอกลุงยามครับว่าลุงยามเมื่อวานนะผีมาหลอกผมลุงยามก็เถียงครับมันจะหลอกได้ไงมันไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่เลยไม่มีใครมาเปิดอะไรวะกูยังงงเลยทุกวันนี้กูก็ยังงงครับแล้วกูก็ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ครับว่าไอ้เพื่อนผมอะไอ้ญาติผมคนนั้นมันตอแหลกูหรือเปล่าว่าผีหลอกหรือว่ามันจะเห็นคนเดียวพวกผมไม่เห็นอันนี้ก็แม่งไม่รู้ครับเออผมก็บอกไม่ได้นะครับเพราะผมก็ไม่เคยเจอผีเหมือนกันแต่ว่าถ้าผีจะหลอกจริงๆก็ต้องหลอกผมปะวะเออแบบผมแบบโยนประทัดเข้าไปในห้องอะถ้าแบบพูดตามตรงเลยนะถ้าแบบถ้าเป็นผีจริงๆอะก็ต้องหลอกผมหรือว่าผีจะหลอกมันเพราะว่ามันจะเอาประทัดไปจุดในบ่อเตาอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็ไม่รู้ครับทุกวันนี้ก็พิสูจน์ไม่ได้ครับต้องให้เจ้าตัวไอ้ญาติผมคนนั้นอะมันมาเล่าครับเออว่าสรุปแล้วมึงเจอผีจริงหรือเปล่า <laughs> นั่นแหละเผลอๆมันตอแหลครับมันโกหกไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์มันชอบโกหกอยู่ครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะโอเคผมก็สำหรับคลิปเนี้ยผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายยาฮู